สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับการเปิดเสื้อนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม ไม่เป็นไรช่างมันนะครับวันนี้นะผมมีเสื้อ ตัวนี้นะผมซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคือเสื้ออะไรเพราะว่าผมก็สั่งไปเยอะเหมือนกันนะครับผม มาเรามาเปิดดูว่าผมว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะ <sighs> เชฟ มา มาเริ่มฉีกอะไรครับ ใส่ได้เปิดอย่างเงี้ยมันเปิดยากอีกอ่ะ อืมมาครับผม อ่าฉีกดู นะ โอเคครับเป็นสีอ่า อะไรว่าสีดำเหรอ อันนี้ผมไม่ได้มองอ่ะสีสดนะผมมองสีใน อ่ากล้อง iPad ผมนะครับผมซึ่งถ่าย อย่างนี้นะผมผมก็ สายตาเหมือนท่านผู้ชมเลยนะผมในกล้องตอนนี้นะ โอเคครับเป็นสีดำนะ โอเค เสื้ออะไรสักอย่าง นะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวไปก่อนนะผมตัวนี้ก่อน นี่โอเคตัวนี้เป็นอ๋อ ตัวนี้เป็นอ่าแจ็คเก็ตนะผมเป็นแจ็คเก็ตของทีมชาติฝรั่งเศส นะครับ ตัวนี้ไซส์ L นะครับผมตัวนี้ เป็นปีอ่าสองพันสิบแปดนะผมเป็น ฝรั่งเศสเป็นแชมป์บอลโลก นะครับโอ้สัตว์ได้ซิปแตกเลย สัตว์แล้วคนขายมันไม่ ทำซิปมาดีๆก่อนส่งมา yes แม่ เนี่ยผม สองแชมป์ นี่เป็นหลังฟุตบอลโลกอะผมอะใช่ไหมเพราะว่า มันมีสองแชมป์ละ ใช่ครับผมขอ ดูภายในก่อนนะผม นี่ อันนี้ครับผม <laughs> บอกบอกบอกเบอร์ไว้เฉยๆนะไม่มีอะไร โอ้เหมือนแท็กโดนตัดด้วยผมพิสูจน์ยากนะเนี่ยว่าแท้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่แท้นะตัวนี้ ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าไม่น่าแท้ ครับ ใครที่อยากรู้เสื้อทั้งหมดใน ที่ผมมีอยู่นะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผม ถ้าเกิดผมว่างเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ เอา โอ้ตอนนี้ซิปติดจัด โอเค ไหนแล้วผมขอ เดี๋ยวต้องดึงซิปลงนะครับผม อ๋ออันนี้เป็นไพ่แล้วโอเคโอเคครับผมได้แล้วนี่นะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตผมไม่มีฮูดนะ แจ็คเก็ตใส่เฉยๆ โอ้โหแล้วแม่งซิปแตกรูดกลับเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิมครับ เซฟเปิดได้อย่างเดียวนะไม่น่าน่าจะรูดซิปไม่ได้นะเต้น โอ้ท้อว่ะ โอ้ย โอ้ย เอาโอเคช่างมันโอเคผม ไปตัวแรกผ่านไปนะครับตัวที่สอง สีขาวงี้โอเล็ก โลโก้อย่างนี้แน่นอนครับ เรอัลมาดริดแน่ โอ้ยดูครับสวยงามมาก เป็นเบอร์หลังเป็นของอ่ะอิสโก้นะครับผมตอนนี้นะ อิสโก้เรอัลมาดริดปีไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผม ขอไปดูนะครับผมมาก่อนนะเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลให้ นะครับตอนนี้ลาลิก้า เดี๋ยวขอดูแท็กข้างในก่อนนะโอ้โหมีอันนี้แล้วนะไซส์สี่สองยาวยี่สิบเจ็ด ทำไมเสื้อนี้มันยาวกว่าเสื้อแจ็คเก็ตวะ เอ้ยงงไหม อุ้ยแต่ว่าเนื้อผ้าดีอยู่นะผม ดูจากตะเข็บแล้ว โอเค มาโอ้มีกระดุมมาให้ด้วยครับ เสื้อแท้วะ Made in Thailand อ๋ออันนี้ก็คือ อย่างนี้โอ้ไม่ไม่แท้นะผมไม่มีแท็กนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราไม่ดูแท็กดูไงอันนี้ก็เป็น คราบกาวนะครับผม คราบกาว นะอันนี้ก็ ถือว่าคุ้มกับราคาที่ผมสั่งไปนะ ตัวนี้ก็ไม่เกินร้อยนะครับผม ตัวฝรั่งเศสนี่ ร้อยกว่าไม่เกินสองร้อยนะ รวมๆแล้ว สองตัวไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับ โอเคก็สวยงาม นะครับผมแต่ว่า นะครับดูมี เฟกก็อันนี้ผม เปิดเปิดนิดนึงนะ นี่ตรงตัว ไอ นะครับผมครับกาวน่าจะเสียละ เปิดเปิดนิดนึง นะผมตาสโมสรก็เป็นตัวนี้ผมติดไว้เลยนะ อืม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์กันเลยนะครับ